สวัสดี เอฟ ซี นะครับ คลิปสอง คนละฝากฝั่งอีกป่านะครับ
นี่นี่ขันล่องขันล่องอัน
มาดู
ขันล่องมาเอาขันล่องอยากได้มันสิให้จักต้นแล้วมาเอาเด้อ
ที่เก็บปุ๋ย
มันล้อมมันจะขุดล้อมเป็นเบ้านะเอากระสอบมาที่นี่มันโยกใส่แล้วก็ตุ่มแล้วก็โยกไปตั้งไว้หน้าเดี๋ยวกันหอม
เออ ต้นลำดวน
เออลำดวน
อืมลำดวน
ลำดวนบุรีรัมย์
อืม
เห็นบ่ปลูกโดนเตือไปนะ ที่พี่กายให้เอาแกะมาใส่มันเลยมันเลยเขียวดี
โอ้ หลายต้นเลยต้นนี้
สิบกว่าต้น
เออจะปีจะปีแล้วขนาดนี้ใส่นี่
สิบ โอ้หลายปีแล้ว เจ็ดแปดปีแล้ว
ออกดอกยัง
บ่เดี๋ยว อีกบ่โดนหรอกเขาต้องตัวใหญ่ปานนี้
อืม โอ้จะให้ผมไปแต่คอยไปคอยจะได้ไปขุดหลอมมาพุ่นบ่
บัวเมียนี่แหละก็ขุดขุดอ้อมเป็นเบ้า
เออ
ขุดอ้อมเป็นเบ้าที่นี่อันอย่าให้เบ้ามันแตกนะ
เออได้ได้นี่
ที่นี่ก็เอาอันนั้นเอากระสอบมาห่อแล้วที่นี่ก็โยกไป
สบาย อืม
ตั้งไว้ที่เธอต้นเดียวนี่ตัวก็เธอก็บำรุงเอาเดี๋ยวมันก็ออกดอกโอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา
โอเคโอเค
นะครับขอบคุณมากนี่เดี๋ยวคอยดูฝีมือเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะครับ
ให้บักการต้น
ฝีมือการขุดล้อมไม้ ต้นรำดวนนี่โอ้โห นี่ก็ไม่ใช่น้อยปีนะครับต้องมีสามถึงสี่ปี
สี่ห้าปีแล้วปลูกไว้อัน
เออสี่ครับ นั่น
เพราะว่าเขาสิไถป่าถิ่มเสียดาย
แมนโอ้ยนี่นะดอกหอมเลยไม่ดอกลำดวนเนี่ย
คุณ
ขอบคุณ
คุณคุณใหญ่กว่าเขางามกว่าเขาต้นคุณ
นะครับ เออ นี่ลำดวนลำดวนอยู่กับป่าอีสาน ลำดวน
งามที่ต้นนั้นต้นนั้นงามที่ต้น
ใกล้กับ ป่านะครับ
ลำดวน
โอ้
บักม่วงอัน ใส่ ต้น
ดูป่าจน
นี่ฝั่งประดูน่ะนะ
ใส่ ต้นต้นดูต้นประดู
อืม ลำดวน นี่
ต้นลำดวนต้นกันเก่านะลำดวนกันเก่าเฮามาปลูกน้ำกันนี่มันใหญ่มันใหญ่ไล่กัน
ใบขนาดนี้แหละ โอ้นี่กันเกาอีกไอชอบไม้ดอกด้วยนี่ หอม
ชอบทุกชนิด
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันออกดอกนี่นี่มานอนมันสิหอมเป็นผี
อืม เอาเดี๋ยวผ้าเบิ้งทั้งหัวมือนี่เนี่ยหน่อยหนึ่ง
โอ้ยอันนี้เป็นปลาที่เป็นใบใบบักบกไหมอันนี้
กระบอกต้นนี้กี่ปีแล้ว
โอ้ เกินเกินจักโทษจักปีเกินเลยละหลายไปแล้ว
กระบอกพูนซับต้นพูนซับนะครับ
คือแบบว่าโตมาก็เจอเลย
อืม เดี๋ยวไปตรงนี้หน่อยนะ
เขามาซื้ออันเขามาซื้อบ่บ่
ไผมาซื้อ
เขามาซื้ออยู่บ่ขายบ่ขายพวกรถพวกรถอืม
บ่ขายบ่ ผมบ่ขายของหามันละ
เฮ้ย ตัวละพันหาจะไปขายเฮ็ดหยัง
ว้าย
บัว
ต้นใหญ่ปะนี่ต้นยังพะลา
นี่ล่ะ
บ้าละมั้ง
บ่ขายพอไอ้เล็กมันขายดิ
ต้นสามสิบสี่สิบปีนี่มันขายในพันหา
ปุ่นเดโนกปุ่นนู่นนก
เป็นร้อยปีแล้วล่ะค่ะเนี่ยเท่านี้
นี่ครับป่าโอ้โหเนี่ย อันนี้คือดั้งเดิมที่ปลูกแรกๆเลย
โบโบอันนี้ ว่าได้ปลูกอีหยังขึ้นเองนี่สวนมันเก่าพ่อพ่อเลิกสวนมันแล้วมันก็ขึ้นต้นไม้ปล่อยถิ่ม
ฮะ
มหาด
ไปออกไป
มหาดยักษ์นะ
มหาดอีกนี่บ่
เออต้นบักหาดนี่
อืม
อันนี้จังไม่น่าเชื่อ
อืม
เป็นสวนมันเก่า
คนไม่บุก
เลิกปลูกมันแล้วมันต้นไม้มันขึ้นเองเฮ้อ
มันมี
นี่ล่ะมันขึ้นเองเฮาเฮาขายไปหลายเลยเด้นี่กบอันใหม่อันนั้น
แต่บ่ได้ปลูกกี่ต้นเลยบ่
บ่
อัศจรรย์ใจ
ท่านนี่บ่ได้ปลูกนี่ปล่อยถิ่มปล่อยถิ่ม
เออ
ปลูกจังได๋อีพ่อก็เฒ่าอีแม่ก็เฒ่าก็บ่
ฝั่งนี้สามสิบกว่าไร่นะครับ ฝั่งนู้นมันสิบกว่าไร่ที่เรา
เฮ็ดจังได๋
อี พี แรกนะครับ คงเดินไม่ทั่วแล้วครับนู่นล่ะยาวเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้า
สามสิบเอ็ดไร่จะถูกไปขี้คร้านเมื่อย
สามสิบเอ็ดไร่ โอ้โหนี่ครับอุดมสมบูรณ์
เคยเบิ่งแบบอ้อมอ้อม
แต่ที่แน่ๆเราได้ต้นลำดวนนะครับ เราได้ต้นลำดวนแล้วหนึ่งต้น
เออนั่นล่ะคันสิมาเอาก็บอกมื้อใดมา
เออพร้อมกันเนี่ย
ให้มัน ไอ้ฝนตกมันเปียกแล้วก็มาล้อมเอาอัน
เออ
ล้อมเอาก็สิบ่ยากดอกเว้ยล้อมเป็นเบ้าเนาะนางเนาะ
บ่ยากบ่ยากบ่ยาก บ่ยาก
มีสวนจั่งซี้ล่ะ
ลำดวนล้อมบ่ยากนี่มันก็จะอยู่คนละ ภาคถนน
นี่อันนี้เขาให้เด้นี่นางนี่
เดี๋ยวจะพาไปดู location
พวกขับรถอันพวกขับรถสิบล้อนั่นมันแล่นมันเอามาเทให้เพราะว่าเฮาให้มันอยากมันกินนั่นน่ะเขาเลยให้นี่
โอ้ลูกลัง
เออนี่เฮาขุดไปปลูกใส่ต้นอัน อันนั้นเฮาอยู่บ้านต้นไอ้ทุเรียน
อืม
เอาทุเรียนมาใส่ไว้ก็เลยเอาไปใส่
อืม
อยู่บ้านปลูกทุเรียนอีก
ปลูกสองปลูกสองสามต้น
โอ้ป่านะครับ นี่มันจะเป็นคลองผ่านนะครับ
หนูก็เลยไม่ปลูกต่อ
อี พี แรกที่เราถ่ายอยู่ฝั่งนี้นะครับ
บ่แม่นเฮาเฮาต้องหูใจมันเด้ทุเรียนนี่เปียกเกินก็หงอย
ติดถนน เนี่ยมันโดนคลองผ่าน อี พี แรกเราถ่ายอยู่ฝั่งนู้นก็เดินข้ามมานี่แหละใกล้ๆมาอีกป่านี่ นะครับ
เฮาเฮา
มีไผ่เหลืองพร้อมเนี่ยพุด
ปลูกไว้ซะเบิ่งปลูกไว้ซะเบิ่ง
ตะไคร้หอม
เฮ้ยนี่ละอุ้ย
ปลูกเป็น
ไม้ไผ่เหลืองนี่มันบ่แม่นไม้ไผ่อันนั้นเด้ไม้ไผ่ คนคนแต่เก่าเขาเอามาปลูกไว้ทั้งพุ่นเพราะว่าเขาหนีไปเขาจะเขาเป็นโรคอีหยังก็สิบ่เป็นโรคแบบที่เขาเป็นกันนี่บ่
ไผ่ยัง อืม อืม
จะเป็นโรคอีหยังที่นี่มันอยู่มันอยู่ด่านท้ายหน้าทั้งพุ่น
อืม
ที่นี่พอดีรถรถเขาเฮ็ดถนนไปมันเขาเขาสิขุดถิ่มเขาก็เลยขุดมาปลูกไว้ มันเป็นคนเก่าปลูกไว้ จะเข้าไปใจตกเจ้าของเขานั่น
อืม
เขาหนีไปแบบโควิดบ่จักแหละ
แนว
เอาไว้ถ้าเบิ่งตามมัน
แนวถนนนะครับเหลืองอลาม สวยงาม นี่เป็นตะไคร้หอมตะไคร้หอม
อยู่นี่อันอยู่นี่อันไม่ตาหน้าเฮานี่ล่ะไม่ไปแพร่เหลืองมันเขาบ่ปลูกดอก
แม่นดิ
เขาว่ามันคาล่ำว่าซั่นจักคาล่ำหยังแล้ว
เออ มา ขาล่ำมือล่ำไปตัว
โบราณมาก
เออ
มาคาลงคาลัม
นี่ล่ะเวลาเพิ่นมาเฮ็ดไอ้ไอ้ปล่อยธงเนาะนางเนาะเพิ่นมาตัดเอางามันเอาไปเสียบเอาไปห้อยธงนี่แหมเฮ้ย
อืม
บ้า
อุ้ยมีหน่อแล้วด้วย
โอ้ยมันปลูกบ่ยากดอกนาง
อ๋อนี่เขาก็เขาก็ซื้อให้กัน
ปลูกเออซื้ออันสิบห้าบาทต่อหนึ่ง
อ๋อซื้อต่อไปขายไปช่ำขายเนาะ
เขาเขามาถามอยู่บอกว่าเออยังบ่ทันขายดอกเดี๋ยวจังมาเอาว่าซั่นเขาสิมาแบ่งเอา
อืม
เพราะว่าเขาเอาไปซ้ำเขาเอาไปเขารีสอร์ท
อืม
เธอไปปลูกไว้เด้อเดี๋ยวก็ได้ขาย
มันมีอีกซื้อหนึ่งซื้ออย่างนั้นไผ่เหลืองนี่ลืม
มันก็มีอีกชื่อหนึ่ง
เขาเห็นอยู่วังน้ำเขียวเนาะเขาปลูกไว้เลาะบ้านเลาะบ้านเขานั่นโห
อืม
ยาวเปิดอยู่
นั่นแล้ว สีสวย งามตาเลยแล้วเนี่ย
ไม้ไผ่ไม้ไผ่สีสุกขึ้นไม้ไผ่บ้านเฮานี่ไม้ไผ่เหลืองที่เขาเอิ้นไม้ไผ่หยังจักเลย
เออ จากแล้ว
ไม้ไผ่ขี้หมิ่นบ่ไม้ไผ่
ไผ่เหลือง เขาก็เอิ้นไผ่เหลืองละ ไผ่ขี้มิน
ใช่ขี้หมิ่นบ่ไม้เหลืองนี่เอากบเอาเอาไป
เออ
จบ
อ่าจบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกัน
ขอบคุณมากครับ
คลิปหน้านะครับผม นี่กอนี้ใหญ่ๆเลยครับกอนี้ใหญ่เลยกอนี้
เอ้ยอันต้นหางนกยูงนะเขาไปขุดมาติดไว้เนี่ยที่ที่
นี่
เขาอยากได้อยากเบิ่งดอกมัน
อันนี้ก็
โอเคนะครับ
อันนี้ก็ล้อมได้
เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เขามา